ตอนนี้นะคะ มา มาเริ่มเลย ตอนนี้เรารวย ตอนที่แล้วเรารวยมากอีเด้ เอ้ย อี เกาะไว้เออ เกาะไว้ เอามันลงมาด้วย ดีแน่เออเดืออาวุธผิดได้เป็นไง ได้สองปล่อยอาวุธ จุบเร็ว ปล่อยปล่อยเร็วเร็วเอาลงไป อึ๊บ จะปัดเตะไม่ ต่อยโอ๊ย เอาดิขาขาด้วยตัวนึงไป จึ๊บ นี่นี่ฉันจะพาแก นี่ โอ๊ย ดีนะฉลาดโอ๊ย จึ๊บ จึ๊บ ซ้ำโอ๊ย มันนี่ดิปะมันนี่นี่มาอยู่กับเพื่อนแกปะ เฮ้ยเมื่อกี้มีมนุษย์กล้วยด้วยแบบ นี่ ก็ไป จุ๊บแป๊บเดี๋ยวไปขอพยายาม ให้ได้ก่อน
คนเราก็กำใครกำมันนะ
ไม่ใช่ จึ๊บ
พี่ตู่ออกจากบ้านไปแล้วขับรถมา
จึ๊บ จึ๊บ
ตาม
อืม
ก็ไปหัวหินดิก็ไปบ้านมันดิ
อืม
แล้วเขาทำไม
จริงๆมันก็ต้องอยู่ช่วยกันเลี้ยงหลานไง
บางทีเขาก็เบื่อคนเยอะแยะละ
ก็เบื่อไงคนเยอะอะไรก็ไม่อยู่
เราต้องออกแล้ว
มันก็เลี้ยงกันได้แหละแม่มันก็อยู่
จะได้ติดเด้อ
แม่มันไม่เลี้ยงเลย
เออเออ
ก็แม่แม่มันเลี้ยงดิ
แม่มันไม่เลี้ยงเลย
ต้องเอาใหม่อ่ะเราต้องเอาใหม่อ่ะ
ไปนั่งเป็นคุณนายก็สมควรที่พี่ตู่เขาว่าแล้วล่ะ
เออ เออ
จะอยู่
เออมันเลี้ยงกินแล้วตอนเช้าไม่เลี้ยงกลางวันขึ้นไปนอนดิ
วันนี้ เออ
ตาม
เอาเข้าไปนอนเอาข้าวปลา
เอ ออย่าจับนะพวกอย่าจับกัน
ลูกไม่ได้กินข้าวเลย
ผลไม้รากไม้ก็ไม่กิน
นี่ฉันจะจับขาแกอุ้ยมันใช้
เออ
บ้านก็ไม่มีผลไม้ดูไอ้มิลินกินแบบนี้
อาวุธแล้วอุ้ย ตัดหัวขาดเลย
ให้บอสองลูกเอาอีก
มีคนใช้อาวุธเรา
อืม อ้าว เรายังไม่พูดอะไรแบบนี้มันพูดแบบนี้
โยนทิ้งก่อน จุบ
ใช่เมื่อก่อนเมื่อก่อน
นี่ขอออกกำลังกายแป๊บโอ๊ย
มีองุ่นมีอะไรแอปเปิ้ลกัน
จุบ
เออใช่เมื่อก่อน
ฮึบแป๊บออกกำลังกาย
มีเชอร์ลูเชอรี่นะ
เออ
ไปเดี๋ยวนี้ไม่มีเลยเหรอ
โอ๊ย ไม่
ในตู้เย็นนะนะ
ตก
แต่
นะไม่มี
แต่ว่านั่งเป็นคุณนายไม่ได้ซื้ออะไร
ไม่ ไม่ โอ้ยโดนบทมันจี้โดน
ตู่ไม่อยู่เปล่า
ตัวเองก็มีเงิน
หัวจะอึบเออ
เงินมีไม่ไม่ได้สั่งของกิน
โอ้
นั่นแหละ
โอ้
อืมมันยังช้อปปิ้งช้อปปิ้งซื้อรองเท้าซื้อ
ช่วยด้วย เอา เพชรรอดโอเคเพชรรอด
นั่นแหละ
ตามต่อไป
ตาม อ่าแล้วสรุปเราไม่สงสารมันแล้วอ่ะ
นี่
ก็สงสารแต่สงสารก็ต้องดูลูกด้วย
เอ้ย บตก
เออ
อ๋อไปดูแล้วเป็นยังไงก็คือ
นี่ปล่อยลูกปล่อยเลยนะ
อืม
ผัวก็ส่วนผัวแต่พี่ตู่พูดก็ถูก
อาวุธเรามันสามารถตัดอะไรได้ มันสามารถตัดได้
ตาม
อาวุธเราสามารถตัดได้โอเคนะจะตัดสะพาน
ผัวก็ส่วนผัวญาติผัวก็ญาติพ่อก็ส่วนพ่อแม่ก็ส่วนแม่
คน คนเป็นพ่อเป็นแม่อะมัน
โมโหลูกโมโหลูกอย่า
ดีนะ เอ้ยไปตก
ไม่ได้มาลงที่พ่อที่แม่ที่หลาน
อ้าว ตกตาม
อืมเขาเขาเป็นปู่ย่า
เออ
เรียบร้อย
เขามาช่วยดูก็ดีแล้วเขาไม่ใช่เป็นคนเลี้ยงเด็ก
ต้องพยายามตัดให้เร็วที่สุดอะ
เออ เดี๋ยวว่าเราว่า
เนี่ย เนี่ย
อย่ามาให้แบบมาให้เขามารับภาระหลานหมดก็ไม่ใช่
ตก ต้องแบบ ไกลๆหน่อย
เดี๋ยวอีกครั้งหน้าเราว่า
นี่แป๊บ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  จิบเออต้องไปไกลๆ
น้ำลูกก็ยังไม่ได้อาบเลยพี่นั้นอาบให้แอนเอิญนะ
เอ้ ย
อืม
ต้องอ๋อก็คือต้องพยายามก่อนเนี่ย
ก็เป็นหน้าที่แอน
ตรง
มันว่างอยู่บ้านเลี้ยงลูกไม่ต้องทำ
เนี่ยต้องพยายามก่อนนี้
มันมันไม่ทำเลยเลย
จึบจึบ
อืม
ไปเกาะอ้า
ข้าวก็นั่งแดก
ตก
โอ้ ไม่โผล่มาเลยนั่งเป็นคุณนาย
นี่ จัง
เออเขาพูดเขาพูดเขาก็ดูคงถูกเขาก็เห็นน่ะ
จึบ ทดเออ เกาะ
คนเป็นแม่
อืม
ไม่ได้เกาะเลย
น่ะ
หลานเขาไม่เลี้ยงนะ
ฮะ
หลานเขาต้องเลี้ยงมั่ง
เออ
ปล่อยอาวุธไปไปเอาจริงแล้ว
ไม่ใช่แม่แท้เขาเอาขึ้นข้างบนไป
มานี่
เอานอนเอากินนม
ตัด ตัดทำไม
ลมอย่างเดียว
ไม่น่าถืออาวุธเลย
เหมือนปาล์มเปล่า
โอ้ยเราไม่ต้องแล้วไม่ต้อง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 เราก็ทิ้งอาวุธเออทิ้งอาวุธ
ปาล์มเลี้ยงลูกงี้เหรอ
ทิ้งอาวุธ
เออ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวอาวุธอาวุ
ตอนนั้นน่ะ
เลี้ยงลูกอย่างนี้ไงทำงานเลยแล้วก็ตัวงกๆโอ้โหก็ไปตายก็ทิ้งไว้อยู่ลูกก็เลี้ยงแล้วนี่ก็บ่นว่าตาย
ธ นั่น ไง ว่าแล้วมันตก โอเค ตอนนี้เรากำลังนี่
ไปกับปาล์มที่ไหน
ไม่ป้อนลูกข้าวลูก
ทันไหม นี่รอดแล้วเว้ย นี่
ที่แท้เป็นในปาล์มนี่
โดนหัวมัน
อืม
โอ้ตอนนี้ฉันรอดแล้วเพชรรอดแล้ว ดูสิเพชรรอด
รู้
ที่ทำงานผัวจะไปทำงานในบ้านอีก
แล้ว โอ้ยไม่เกือบจะตายแล้วอึ๊บ
แล้วเดี๋ยวต้องขับรถไปส่งของอีกโอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ ยช่วยด้วย
นี่หวยออกไปไม่แค่คนดู
ตกไปพร้อมศัตรู
คนดูทุกงวดก็ไม่ถูก
ตอนนี้
กลัวไม่ถูก
มันไม่ถูกอยู่แล้วถ้าซื้อเก้าสอง
ไม่
หกใบว่ะ
ไม่เออไปรอดแล้วมา
ออกแล้ว
ไม่รู้ว่าไม่กล้าเปิดดูเปิดดูก็คือถูกไม่เปิดแม่
มากูไป อ่า ตาย
เอ๊ะอัด คลิปไปนี่เพียบอัดคลิปคนอยู่อีกแล้ว บอกหลายทีแล้วคุยกันเนี่ย
จะไปแล้ว
เขาได้ยินกันทั่วประเทศหมดแล้ว
นี่เนี่ยเอ้ยอ่า ตก อ๋อ อ๋อนี่ไง ดูโฆษณา ไม่ดู เข็ม เจ็บปะจ้าอา ดูกู อ้าวโยนที ดูทำไมมันใช้มาพูดนี่ไง ไงมวยไทยของแท้